ตอนนี้เรากำลังเดินไปทางด้านนี้นะครับโอ้ยนี่มีแบบว่าร้านขายของมีสตรีทฟู้ดอะไรเยอะแยะเลยอ่ะทุกคน ของกิน ร้านค้า อ๋อเป็นแบบร้านค้าแบบเล็กๆอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาเดินดูตอนท้าย ไป อันนี้ก็คือนู่นเดี๋ยวเราจะเดินไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยครับก็จะอยู่ด้านหน้าไม่ไกลมากนะครับ ใช่ ราชวิถีสิบสี่ เดี๋ยวเราค่อยมาเดี๋ยวเราค่อยมาเดินเล่นแบบชิวๆตรงนี้มีตลาดเล็กๆอยู่ อ่ะ นู่น อุ้ยของกินของกินเยอะมากเลยอะริมทางอะราชวิถีสิบหกนะครับ คือตอนนี้แบบ ขอเดินไป <laughs> เราจะไปกินข้าวคือเราจะไปกินข้าวกันที่ตลาดพระมงกุฎนะครับก็เลยบอกว่านั่งรถเมล์นะครับจากที่บ้านนะครับมาลงที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เรามาลงตรงเกาะพหลโยธินนะครับหลังจากนั้นก็คือเดินย้อนกลับมา ไม่ไกลนะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือของเรานี่คือสถาบันโรคผิวหนังนะครับอันนี้ก็คือโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ แต่ว่าเราเดินต่อไปเรื่อยๆ ถ้าใครมานี่สายแปดผ่านนะนะ สายสายแปดสายหนึ่งสองอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีแบบรถเมล์ผ่านหลายสายนะครับ สายแปดนี้คือสามารถไป ห้าแยกห้วยขวางได้นะสายหนึ่งสองไป ห้วยขวางได้นะฮะ ด้านนี้ก็คือจะมีแบบพวกเครื่องมือแพทย์นะครับแล้วก็ ของใช้เกี่ยวกับทางการแพทย์เยอะเพราะว่าอยู่ใกล้โรงพยาบาลทั้งสองแห่งเลยนะครับทั้งราชวิถีแล้วก็ทางพระมงกุฎนะครับ อันนี้คือแบบเดินเรื่อยๆ ฝั่งตรงข้ามคือมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินเข้าไปที่ โรงพยาบาล ตอนนี้คือเป็นแบบ จุด อ๋อไปเข้าประตูนู้นดีกว่า โรงพยาบาล นี่เลยทุกคน อันนี้แบบ เป็นมหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็ถึงแล้วนะฮะโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าประตูตรงข้างหน้านี้นะครับ เดินนิดเดียว เนี่ยรถเมล์มาเยอะมากเลย ถ้าใครมานี่เห็นไหม มีสายสิบแปดสายสองแปดสายแปด <laughs> มีคาเฟ่ มีอะไรแบบเยอะแยะเลยอะ ฝั่งตรงข้ามก็คาเฟ่ ฝั่งนี้ก็คาเฟ่ ไปเดี๋ยวเดินไปแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปด้านในนะครับ ตอนนี้ก็ถึงบริเวณ โรงพยาบาลแล้วนะครับ ก็คือ ตลาดจะอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเราเดินไป คือมันเป็นแบบตลาดขายของกินนะนะ นี่มี เอส แอนด์ พี ด้วย ด้านในรู้สึกว่าจะมีแมคโดนัลล์อยู่ชั้นล่างนะครับ เรา เคยมาตอนแบบ เคยมาพามาตลาดครั้งหนึ่งแล้วก็เคยมางานพระราชวังพญาไทครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นดันกินโดนัทนะครับ มีของกินเยอะอยู่นะที่ตลาดตรงนี้ เนี่ย รู้สึกตลาดจะต้องเลี้ยวซ้ายตรงข้างหน้านี่แหละทุกคน แต่วันนี้จะมีหรือเปล่านะ อ่าอันนี้เป็นร้านสะดวกซื้อ ตอนนี้ก็คือเดินมา ซอยที่เป็นแบบตลาดนี่อยู่ตรงนี้ อยู่ข้างๆกับพระราชวังพญาไทเลยนะครับ ร้านเสื้อ โอ้ เสื้อผ้า มีร้านค้าสวัสดิการด้วยตรงนั้น ติดฟิล์มไหม อ๋อ มีติดฟิล์มด้วย นี่ร้านเสื้อผ้า ต้นละหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาท ครับผม นี่ ส่วนของกินอยู่ตรงนี้ทุกคน อุ้ย ฟ้าเหมือนจะมืดๆ เขาอยู่ตรงเนี้ย ตรงศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้านะฮะ ก็จะมีแบบว่าร้านของกินแบบเยอะแยะ เดี๋ยวเราแบบเดินดูกันก่อนนี่มีข้าวหลามด้วย ข้าวหลามมีน้ำ อุ้ยขนมเบื้อง อุ้ยขนมเบื้องก็น่ากินค่ะนะ อุ้ย ข้าวยำเนี่ยมีแบบ ขนมเยอะแยะเลยขนมครก อ๋อ อันนี้เป็น เป็น ถั่วปั่น อุ้ยกินอันนี้เลย กินอันนี้เลย <laughs> กินอันนี้เลย number one เลย เอา เอา รวม รวมรวมได้ครับ อืม number one มาก เผือก มันเป็นเผือกเป็นเผือก อุ้ยของหวาน ไป ต่ออุ้ยด้านนี้ก็มีด้านนี้ก็มีขนม อุ้ยด้านนี้ก็มีขนมนี่ อันนี้ก็มีขนมวุ้นกะทิ อ๋อบัวลอยเผือกอะไรเงี้ยนะทุกคน นี่ปลากิมไข่เต่าเดี๋ยวแบบไปเดินดูฝั่งด้านตรงข้ามกัน <laughs> โอ้โห อันนี้ปลาหวาน ปลาหวานถุงละห้าสิบบาทนะครับ โอ้ ขอดูก่อน อุ้ย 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 อุ้ยได้ลองชิมลองชิมโอ้ย เอาใช้นี้เลยละกัน เอ๊ะโอ้ อืม อืมอุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ อุ้ยซาลาเปาซาลาเปาจะกินไหม ซาลาเปากล่องละสี่สิบชุดละสิบบาท อืม อืม ขนมหวานก็มี อืม มีคุกห้าสิบ แค่นมนมครกก็มีอุ้ยนมครกน่ากินมาก อืม ของกินเยอะมากเลย เดี๋ยวพาเดินดู เรื่องนี้มีข้าวด้วย กล่องละห้าสิบห้าบาท เฮ้ยกินกาแฟเลยได้ไหมกินกาแฟกัน ซื้อกาแฟกันทุกคน นี่น่ากินมาก ทุกคนของกินเยอะมากคือเดินเข้ามาแล้วราคาไม่แพงด้วยนะอย่างอย่างตรงนี้ก็จะมีเห็นไหมแบบแหนมเนืองโร มีแบบว่าของกินคือราคาแบบก็คือจะเปิดวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะแล้วก็อยู่ด้านข้างกับโรงพยาบาลเลยถ้าใครมาก็มาแบบ บี ที เอส ก็ได้ บี ที เอส เอ่อ บี ที เอส ก็จะอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสถานีอนุสาวรีย์ชัยหรือว่ามารถเมล์ต่างๆก็ได้มาลงที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับแล้วก็เดินเข้ามาด้านในได้เลยอันนี้คือเดี๋ยวแบบเราเดินเล่นๆอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปนู่นมีตลาดแบบเยอะแยะก็คือเดี๋ยวจะเดินซื้อของกินทันนี้แต่ว่าซื้อกาแฟกันอันนี้สั่งกาแฟ กาแฟปั่น เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในแล้วก็เดินย้อนกลับมาอีกทีหนึ่ง ได้กาแฟเย็นกาแฟปับปั่นแล้วนะนี่เดี๋ยวซื้อซาลาเปา ใช่ จะกินครีมเหรอหมูแดง
เอา หมูสับ
อ๋อมันสองอย่าง
อ๋อ เอาหมูสับกับครีมได้ไหมคะอย่างละสอง
อืม นี่สี่สิบบาท คืออันนี้ก็น่า อืม นู่นมีแบบไก่มีไก่ทอดข้าวเหนียวอยู่ตรงนู้นด้วยนะ ไก่ทอดข้าวเหนียว ขนมขนม อืม เมื่อกี้เราเดินมาตรงนี้แล้ว เนี่ยมีแบบว่าไก่ทอดมีหมึกทอดอะไรเงี้ยนะฮะ หรือว่าจะเป็นขนมขนมหวานก็มีนี่ขนมหวานยี่สิบห้าบาท เมื่อกี้มา แบบเยอะแยะครับแบบขนมครก อะไรเงี้ยไปเราเดินต่อนะฮะซื้อซาลาเปาไปแล้วสี่ลูก อ๋อครัวภูเก็ตอาหารปักใต้ เดี๋ยวเราจะซื้อแล้วก็ไปนั่งกินกันอยู่ตรงนู้น อืมครัวภูเก็ต ก็อยู่ตรงนี้เจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบ กับข้าวเยอะมาก อันนี้เป็นเนื้อทอด โคขุน เนื้อทอดเนื้อทอดโคขุน อ๋อข้าวคอหมูย่างนะฮะ โอ้ นี่ คอหมูย่าง ข้าวขาหมู โอ้ข้าวขาหมูก็มีข้าวขาหมูก็มีนั่นน่ะหกสิบ กระเพาะ กระเพาะปลาเนี่ย โอ้ยข้าวปลาแซลมอน เฮ้ยเต้าหู้ อันนี้จะเป็น น้ำพริกนะครับ ข้าวน้ำพริกอุ้ยข้าวน้ำพริกก็น่ากิน ข้าวน้ำพริก นี่ร้าน ถุงละสี่สิบ กับข้าวแบบเยอะแยะมากมาย อันนี้ไข่หมึกนะครับ ไข่หมึกไข่หมึกก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน อืม หมูปิ้งก็มีมีหมูปิ้งก็มีนี่ อืม ข้าวเหนียวหมูปิ้ง นี่สุกี้โบราณ หกสิบบาท ไก่ทอดไก่ทอดเกลือ โอ้ส้มตำส้มตำ อืมอันนี้เป็นร้านข้าวมันไง อ๋อถ้าออกมาด้านท้ายสุดก็จะเป็นแบบว่าตลาดขายเสื้อผ้านะทุกคน เดี๋ยวเราต้องวนกลับไป <laughs> เราวนกลับไปของกินก่อนก็คือซื้อหิ้วหิ้วหิ้วไปแล้วก็ออกไปด้านซ้ายเนี่ยเมื่อก่อนนะแบบเราจะมานั่งกินอยู่มันจะมีแบบว่าโต๊ะไม้หินอ่อนให้เรานั่งกินอยู่ อืม ไปเดี๋ยวเดินเข้าไปในงานกันต่อ <laughs> ในงานเดินเข้าไปในตลาดกันต่อนี่ก็จะเป็นแบบโซนขายของใช้อะไรทั่วไป เสื้อผ้า อืม ของใช้เขาเยอะเหมือนกันเนาะ เสื้อผ้า นู่นๆเดี๋ยวเราไปตรงนู้น นี่ไงโซนของกิน อุ๊ยอุ๊ยทัดไข่ อุ๊ยทัดไข่ ผลไม้ นี่ น้ำน้ำผลไม้สามสิบบาท ข้าวแกงกะหรี่อุ้ยข้าวแกงกะหรี่เจ็ดสิบเก้าบาท เดี๋ยวของกิน ลูกชิ้น โอ้โหเนี่ยผลไม้เยอะมาก อันนี้เป็นขนมเบื้อง ขนมเบื้องยวน ห้าสิบบาท โอ้กุ้งก็มีเนี่ย เยอะแยะเลยอ่ะ อืมอันนี้เป็นธัญพืช อ่ะเดี๋ยวเรา เราไปทางนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยวนกลับมานี่กินอันนี้ไหม เจ็ดลูกห้าสิบ อุ้ยปลา ปลาทอด ขีดละเจ็ดสิบ ข้าวหน้าปลาแกะ เนี่ยมีข้าวอุ้ยมีข้าวหน้าปลาแกะด้วยคนข้าวปลากระพงข้าวปลากุเลา ข้าวปลาสลิดโอ้มีทุกอย่างเลยนะมีแบบข้าวหลายปลามาก อันนี้น้ำปั่น เอ ก็ เดินวนๆ ตลาดจริงๆตลาดเขาไม่ได้ใหญ่มากนะตลาดแบบเป็น เอ่อตลาดเล็กๆไว้ขายของให้คนอุ้ยปลาต้มปลาทูต้มแม่กลอง กล่องละร้อยยี่สิบ อ๋อกล่องละร้อยยี่สิบได้สามตัว นี่โอมาซื้อข้าว
เท่าไหร่ครับ
ข้าวเนื้อทอด
อ๋อไม่กินหมก
ข้าว ใช่ครับข้าวกะปิหนึ่ง กล่อง คิดอะไรแล้วใช่ไหม
อืมอืม
เอากล่องหนึ่งครับดูนี่ไง เยอะแยะเลย ข้าว
เท่าไหร่
มีข้าวหมกข้าวเหนียวด้วย อืม เดี๋ยวเราแบบช้อปปิ้งกันแล้วนะฮะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยเดินประมาณนี้แหละเดี๋ยวเรา ไปทางนี้ เฮ้ยเขามีผลไม้ด้วยนะเนี่ย ไป เดินออกไปนี้แล้วก็เดี๋ยวไปทาง ด้านนู้น คือเดินมากินข้าวนะอาจจะไม่ได้แบบพา <laughs> ไม่ได้พาแบบเดินเยอะนะไม่ได้พาแบบว่าดูแบบ เรื่อยๆก็คือเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนมาเดินซื้อของกิน ที่ตลาดเฉยๆนะฮะทุกคน <laughs> ใช้ชีวิตใช้ชีวิต โอ้นี่ด้านข้างนี่เขาก็จะมีแบบร้านเสื้อนี่ไงร้านน้ำ น้ำลิ้นจี่น้ำส้มน้ำมะพร้าวปั่นน้ำโกโก้ปั่น น้ำปั่นทุกชนิดอยู่ตรงนี้สามสิบบาท โปโป้หาย โปโป้หายโปโป้หาย ซื้ออะไรอีกไม่รู้นั่น <laughs> เดี๋ยวเราแบบเดินดูบรรยากาศกัน เนี่ย รู้แต่ว่ากาแฟมันจะพอไหม ต้องซื้อน้ำไปอีกสักนิด อันนี้น้ำปั่นนะครับ มีลูกชงลูกชิ้นก็มี นี่ไงหมูปิ้ง ขนม นี่แล้วก็หลังจากที่เรา ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะออกมาฝั่งนี้มันจะเป็นแบบ ตรงท้าวหิรัญ เลยนะครับเดินมาด้านหลังจะมีโต๊ะก็มีเก้าอี้อะไรนั่ง กันเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันก่อน ตรงนั้นคือท้าวหิรัญพนาสูรนะครับ นั่งไหนดีนี่ไงนี่ไงมี วิวตรงนี้เลย วิวตรงท้าวหิรัญพนาสูรนี่เลย <laughs> นี่เลย ชิลดีนี่ เดี๋ยวกินเสร็จเราค่อยไปไหว้ ไหว้พระไหว้เจ้าไหว้ สิ่งอะไรต่างๆนี่ <laughs> ฟิลมางานวัด นี่ท้าอันนี้ท้าวหิรัญ กินข้าวแล้วนะทุกคนนี่บรรยากาศก็ มางาน
สเกลหมดละ
โอ้ถึงแล้วแล้วแวะซื้ออะไรเมื่อกี้
หน้าหมู
หรือว่า นี่กับข้าวของเรา ข้าวคลุกกะปินะฮะมีแบบซาลาเปานี่สี่สิบบาทลูกใหญ่ๆนู่นอันนี้ข้าวหมู ท้าวหิรัญพนาสูร ตอนนี้กินข้าวเรียบร้อยนะครับอยู่ข้างๆเดี๋ยวจะพามา ไหว้ท้าวหิรัญพนาสูรอยู่ตรงนี้โอ้นกเยอะมาก อยู่ข้างๆกับโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับอยู่ด้านหลัง พระเจ้าฮู เขาเรียกว่าพระเจ้าฮู ท้าวหิรัญพนาสูร อยู่ด้านข้าง ประมาณนี้ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ก็มีนะครับอันนี้ก็จะมาไหว้พระ อยู่ฝั่งนี้ ทางนักปรก สาธุ อันนี้คือบรรยากาศแบบอยู่ใน โรงพยาบาลนะครับก็จะเป็นแบบโซนด้านหลังเป็นโซนสวนสาธารณะแล้วก็มานั่งพักผ่อนได้นะก็จะมีเสียงกาตลอดเวลา เนี่ยอันนี้คือเราแบบว่ามานั่งกินข้าวกันนะครับก็ถ้าใครมาก็สามารถแบบมาเดินเล่นมาอะไรเงี้ยชิลๆตรงนี้ได้เลย สบายๆ ตลาดก็อยู่ข้างหน้าใกล้ๆตรงนี้ครับเนี่ยส่วนมากคนซื้อของแล้วก็มานั่งกินกันตรงนี้นะครับแล้วก็มาไหว้พระแล้วก็แบบ เดินกลับอะไรประมาณนี้นะครับนี่เลย ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินออกไปบริเวณด้านนอกกันนะครับนี่คือตอนนี้ยังอยู่ใน โรงพยาบาลพระมงกุฎนี่คือเนี่ยเดินไปก็คือด้านหน้านี่ก็โรงพยาบาลพระมงกุฎแล้ว คนก็จะมานั่งพักผ่อนกันเยอะแยะเลย ตอนนี้ที่เราเดินอยู่นะครับแล้วก็เห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นพระราชวังพญาไทนะครับแต่ว่าอาจจะแบบ ไม่ได้เข้าไปด้านในเราจะเดินไปนี่ตลาดอยู่ด้านซ้าย ตลาด พระมงกุฎ แล้วก็ตอนนี้พระราชวังพญาไทอยู่ติดกันนะครับ ก็ อ๋อนี่มีของขายเราสามารถมาตรงนี้ได้มันมีแบบเป็นคาเฟ่ด้วยนะ ของพระราชวังพญาไท อยู่ด้านนี้ โอ้น้ำตกสวยงาม เนี่ยตลาดอยู่ตรงนี้เอง ถ้าใครมาก็คือ มาสายแปดก็ได้สายหนึ่งสองสายอื่นๆสายห้าสองสองหนึ่งแปดสองแปดอะไรเงี้ยมาได้หมดเลยนี่นะครับหลังจากที่ เดินตลาดกันเรียบร้อยนี่มันก็จะมีด้านนี้คือพระราชวังพญาไท แล้วก็มี นรสิงห์คาเฟ่ ห้องน้ำชาย เดี๋ยวเดินไปทางนี้ นี่เดี๋ยวเรานู่นนู่นนู่นอยู่ตรงนู้น นรสิงห์นรสิงห์ โอ้ยสวยมากเลยทุกคน เนี่ยตอนนั้นมีงานเราก็มาเที่ยวงานที่พระราชวังพญาไทนี่แหละแต่ตอนนี้แบบคนจอดรถเยอะแยะเลยนี่นรสิงห์คาเฟ่ พระราชวังสวยงาม เดี๋ยวลองเดินดู ตอนนั้นมีงานแล้วก็ขึ้นไปแบบชมด้านในนะฮะ พระราชวัง ถอดรองเท้าก่อนแล้วก็เดินเข้าไป ได้เลย นรสิงห์นรสิงห์ อันนี้ไงเขามีแบบ ข้อมูลของนรสิงห์ อยู่ในนรสิงห์คาเฟ่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะโอ้ยแบบ อันนี้เขาดีมากเลยเป็นหนัง ก็คือเปิดปื๊ด ปัง เหมือนแฮร์รี่เลย <laughs> เปิดเหมือนสมุดแฮร์รี่เลยแฮร์รี่พอตเตอร์ อาหารและขนมอบ นี่เขาบอกว่าความเป็นมา ความเป็นมาของกาแฟนรสิงห์แต่ก่อตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่หก ตั้งอยู่ที่มุมสนามเสือป่าลานพระบรมรูปทรงม้าเป็นร้านกาแฟที่มีชื่อเสียงเลื่องลือในความครึกครื้นมีวงดนตรีใหญ่แล้วก็ควบคุมโดยพระเจนดุริยางค์ มาบรรเลงภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิจการกาแฟนรสิงห์ได้ยุติลงนี่มีแบบ แต่ว่าเขาจะไม่มีรูปให้ ทุกคนก็มีอาหารมีสลัดมีเครื่องดื่มแต่ว่าเมื่อกี้เราไปกินข้าวมาแล้วนะวินี่กินกินเป็นแบบปั่นดีกว่า กินเป็น โอ้เมื่อกี้กินกาแฟมาแล้วหนึ่ง กินอะไรดีอะ ปั่นก็ไม่แพงนะเก้าสิบหนึ่งร้อย <laughs> ถูกกว่าถูกกว่าคาเฟ่บางที่อีกบางที่คาเฟ่ร้อยหกสิบอันนี้เราละสิงแค่เก้าสิบบาท ดูดิเอสเปรสโซ่ปั่นเก้าสิบ นมสดคือถูกกว่าแบบหลายๆ ที่ อุ้ยมีพายด้วยน่ากินมากเดี๋ยวสั่งอาหารก่อนนะทุกคน ตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นชาเขียวมัทฉะปั่นนะครับโอ้พอดีมือมากเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าชา เออเกรเย็นนะครับแล้วก็ขนม ทุกคนตอนนี้แล้วก็ดื่มเครื่องดื่มกันเรียบร้อยแล้วนะครับที่นรสิงห์คาเฟ่นะครับตอนนี้ก็คือฟ้ามืดตลอดเวลา ด้านข้างโรงพยาบาลพระมงกุฎ อยู่ติดกันเลยนะป่ะเดี๋ยวเราก็จะเดินย้อนกลับไปตรงตลาดโรงพยาบาลพระมงกุฎนะฮะ ประวัติพระราชวังพญาไท นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ ป้ายรถเมล์ทางเกาะ ฝั่งพหลโยธินนะครับนี่ เดินมาจากตลาดนะครับตอนนี้เกาะพหลโยธินก็จะมีแบบว่าร้านขายของร้านของกินเนาะมีข้าวแกงมีโรตีสายไหมอันนี้ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ไปรังสิตนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแบบนั่งรถอันนี้เนี่ยไปจตุจักรนะครับเป็นเอ่อ ตรงสวนจตุจักรเพราะว่าเดี๋ยวจะไปซื้อเคสมือถือกันนะ <laughs> นี่ร้านขนมปังร้านไก่ทอดร้านกาแฟร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ครับร้านน้ำอะไรเยอะแยะเลยแต่ว่าร้านค้าจะไม่เยอะเท่าเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนแบบ ร้านค้าขายของเยอะมากแต่นี้มีน้อยละ สายเจ็ดสี่เนี่ยเจ็ดสี่ไปห้วยขวาง เราต้องน่าจะต้องไปขึ้นด้านหน้านะสายแปดอ่ะ